เมื่อเร็วๆนี้ผู้บริหารกลุ่มอุตสาหกรรมเหล็กประกอบด้วย นายวิน วิริยประไพกิจ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่ม และกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทสหวิริยาสตีลอินดัสตรี จำกัด มหาชน Mr. Mitsuo Yasuhisa กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทเหล็กแผ่นรีดเย็นไทย จำกัด มหาชน นายสมเกียรติ ปินตาธรรม ประธานบริษัท NS Blue Scope ประเทศไทย จำกัด Mr. Hiroaki Sato กรรมการผู้จัดการบริษัทสยามยูไนเต็ดสตีล 1995 จำกัด และ Mr. Akihiko Ota ประธานบริษัท นิปปอนสตีลแอนด์ซูมิคินกัลวาไนซิ่ง ประเทศไทย จำกัด ในฐานะองค์กรร่วมจัดการแข่งขันเดินวิ่งการกุศล คนเหล็กมินิมาราธอนครั้งที่ 7 โดยได้รับเกียรติจากพณท่าน Mr. Mark Kent เอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทย ร่วมพิธีมอบเงินรายได้จากการจัดการแข่งขัน โดยไม่หักค่าใช้จ่าย จำนวนกว่า 2.6 ล้านบาท แก่มูลนิธิผู้ดูแลและให้ความช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสทั่วประเทศ ณ สวนลุมพินี
ก็วันนี้เป็นก็โอกาสที่ดีเพื่อสนับสนุนก็ องค์กรกุศลนะครับ และเรายินดีที่ร่วมมือกับบริษัท SSI ด้วย เพราะบริษัท SSI เป็นบริษัทที่สำคัญมากในความสัมพันธ์ระหว่างอังกฤษและประเทศไทยนะ เพราะฉะนั้นก็ ผมเป็นเกียรติที่ได้โอกาส ร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ
ขอบคุณทุกคนที่มากันเยอะๆนะฮะวันนี้มากันมากเป็นพิเศษ แล้วก็เรา ระดมเงินที่จะไปบริจาคได้มากเป็นพิเศษนะครับ ก็สำหรับท่านที่ยังไม่ได้มาก็ขอปีหน้าช่วยกันมาเยอะนะครับ ขอบคุณครับ
I'm very glad to finish the today's event. I completely win the 5 kilo, but I'm very tired now. <laughs> But next year, พนักงานบริษัท more room ね this event better because this is good for health. Okay.
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีนะฮะกับ การจัดงานในปีนี้ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จอีกปีหนึ่งนะฮะแล้วก็จริงๆ จริง ๆ ทุกปีก็คือทาง NS BlueScope นะฮะก็มาร่วมงานทุกปี แล้วก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดี เพราะว่าเป็นการวิ่งเพื่อสุขภาพ แล้วก็เป็นการวิ่งเพื่อการกุศลด้วยนะฮะแล้วที่สำคัญก็คือ เป็นบริษัทเหล็กนะที่เป็นชั้นนำของเมืองไทยมาร่วมจอยกันวันนี้นะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดี แล้วก็คงจะสนับสนุนต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ
Oh, thank you very much for joining many people ね。まあ、year by year, total joining people including. I'm very happy. Thank you very much.
ก็มาวิ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วอะค่ะ ก็คิดว่าครั้งต่อไปก็จะวิ่งเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ ก็มาจากที่เดียวกันค่ะ แล้วก็วิ่งครั้งแรกเหมือนกัน สนุกดีค่ะ ก็มีโอกาสจะมาวิ่งเรื่อยๆอะค่ะ ค่ะ